สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตราคารถนะประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะจะสิ้นปีแล้วนะครับเดี๋ยวจะพามาดูว่าตอนนี้รุ่นไหนมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับเผื่อมีหลายๆคนที่สนใจที่กำลังจะคิดจะออกรถเป็นของขวัญปีใหม่นะเดี๋ยวจะพามาอัปเดตราคาล่าสุดกันนะครับสำหรับรุ่นแรกนะทุกคนจะพาทุกคนมาดูนะก็คือเจ้าตัว Yamaha รุ่นฟินนะรุ่นนี้ก็ยังเป็นรุ่นที่ทุกคนให้ความสนใจนะครับให้การติดตามนะว่าจะมีการอัปเดตอะไรบ้างนะครับแต่ยอดขายในช่วงนี้ก็ drop ลงมานิดหน่อยนะเพราะว่าเจ้าตัวรุ่นฟินเขามีการเปิดตัวมาก็ ยาวนานแล้วนะทุกคนหลายๆคนก็คงลังเลที่จะซื้อนะเพราะว่ากลัวที่จะมีการ all new สำหรับในรุ่นฟินนะหลายๆคนก็ยังชะลอในการซื้อไว้อยู่นะก็มาดูกันว่าตอนนี้มี สีอะไรบ้างมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับคันสีดำคันนี้เป็นตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม นะครับล้อแม็กสีทองนะตัวนี้มีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะราคาที่ช่างกิจแจ้งนะทุกคนเป็นราคาเงินสดนะพร้อมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะก็คือ อาสามารถจ่ายในราคานี้รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับไม่ใช่ราคาแนะนำนะเป็นราคาขายนะครับตัวท็อป สองพันยี่สิบสาม ฟิน ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ส่วนตัวรองท็อปเจ้าตัวรุ่นฟิน สองพันยี่สิบสาม นะตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะสำหรับเจ้าตัวรองท็อป สองพันยี่สิบสาม นะครับตัว ท็อปปี สองพันยี่สิบสอง นะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะทุกคนแต่เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นเทาแลมโบเบาะแดงนะตัวนี้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะตัวท็อปนะตัวรองท็อป สองพันยี่สิบสาม สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะต่างกันอยู่ที่ สี่ร้อย นะทุกคนถ้าจ่ายอีก สี่ร้อย ได้เป็นตัวท็อป สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ ตัวรองท็อป สองพันยี่สิบสอง อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะเนี่ย สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย สีขาวตัวรอง สองพันยี่สิบสอง นะครับสีแดงตัวนี้ก็ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อป สองพันยี่สิบสอง สีเทาแลมโบก็ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวจะพามาดูทางด้านท้ายของเขาสำหรับรุ่นฟินนะรุ่นนี้ ก็ยังไม่มีข่าวสารนะทุกคนแต่เราก็คิดๆกันว่าปีหน้าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าเขามีการเปิดตัวมายาวนานแล้วหลายๆคนก็บ่นว่าทำไมลากขายยาวจังนะสำหรับรุ่นฟินนะก็ทำให้มียอดขายที่ drop ลงนะหลายๆคนก็ไม่กล้าตัดสินใจที่จะซื้อกลัวว่าซื้อปุ๊บตกรุ่นปั๊บนะครับตัวนี้โปรโมชั่นล่าสุดเขาถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะทุกคนก็ยังแถมเจ้าตัวหมวกกันน็อกกันลายแล้วก็ตะกร้าตัวนี้มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทตัวนี้ฟินทุกรุ่นทุกคันนะก็ยังแถมตัวนี้อยู่นะโปรโมชั่นนี้ขยายออกไปถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็การรับประกันที่ยาวนานนะทุกคน ห้า ปีแบบไม่จำกัดระยะทางเฉพาะรุ่นฟินรุ่นเดียวเท่านั้นก็ยังได้อยู่นะทุกคนใครที่ซื้อก็ยังได้การรับประกัน ห้า ปีแบบไม่จำกัดระยะทางอยู่นะแล้วก็แถมหมวกกันน็อกกันลายตะกร้าแบบนี้ไปจุกๆเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับเจ้าตัว Yamaha รุ่นฟินนะครับ ต่อมาจะพามาดูเจ้าตัว NMAX นะทุกคน NMAX ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจแล้วก็พรีเมียมสูงสุดในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะ มีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ รุ่นท็อปราคา หนึ่งแสน กับอีก ห้าร้อย นะครับ รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ส่วนตัวธรรมดา standard เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตเหมือนกันนะ เป็นราคาเงินสดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะทุกคนในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับ เป็นถือว่าเป็นสุดยอดในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับสำหรับ NMAX นะ ใครที่ชื่นชอบอาการนั่งที่สปอร์ตโฉบเฉี่ยวที่ดูดีพรีเมียมเนี่ยช่างกิจแนะนำเลยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ด้วยนะ มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำด้วยวิ่งทางไกลทางใกล้ ความคล่องตัวในเมืองเนี่ยต้องยกให้เขาเลยสำหรับเจ้าตัว NMAX นะครับ ส่วนทางนี้เป็น Grand Filano ขวัญใจของหลายๆคนนะสำหรับเจ้าตัว Grand Filano เป็น automatic ที่ขายดีที่สุดของทาง Yamaha หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Blue Core Hybrid นะเป็นเครื่องไฮบริดนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้มีทั้งตัวใหม่ตัวเก่านะ ตัวสีแดงเป็นตัวเก่านะทุกคนตัวนี้เป็นตัวรองท็อปตัวเก่านะครับ ตัวใหม่ปีสองพันยี่สิบสามเขาก็มีสีแดงนะ แต่ตัวนี้จะมี Y Connect ด้วย ราคา หกหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ส่วนสีน้ำตาลคันนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะทุกคนตัวท็อปของเขานะ ใครที่ตามหาอยู่นะ ยังมีนะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ตัวท็อป สองพันยี่สิบสอง นะครับสำหรับเจ้าตัวสีน้ำตาลนะครับ สีขาวเป็นตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม นะทุกคนราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กับอีก ห้าร้อย นะอ่า เจ็ดหมื่น กับอีก ห้าร้อย รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตเหมือนกันนะ รุ่นท็อป เอ บี เอส กุญแจ key smart นะครับ สองคันนี้นะ ตัว สองพันยี่สิบสอง จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตัวล่าสุด สองพันยี่สิบสาม จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กับอีก ห้าร้อย ต่างกันอยู่นะทุกคนต่างกันอยู่ ห้าร้อย นะ ใครที่ชื่นชอบสีไหนก็สามารถเลือกได้นะครับ ตัว สองพันยี่สิบสอง เขาจะมีตัว Y Connect ด้วยนะ แต่ตัว สองพันยี่สิบสาม จะไม่มี Y Connect นะครับ คันนี้เป็นตัว Standard ปี สองพันยี่สิบสาม นะทุกคนก็จะมีราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะ รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ราคานี้ก็คือรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ ตัวท็อป เจ็ดหมื่นห้าร้อย ตัวรองท็อป หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ส่วนตัวปี สองพันยี่สิบสอง ตัวท็อปอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กับอีก หนึ่งพัน ส่วนตัวรองท็อปจะอยู่ที่ หกหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตเหมือนกันนะครับ ส่วนคันนี้เป็นพี่ใหญ่ในตระกูล Max Series นะทุกคน X-Max สามร้อย นะ ตัวนี้ราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะทุกคน รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ตัวนี้เหลืออยู่เพียงคันเดียวนะทุกคน แต่ในสต็อกมีนะ ขายไปสองสามคันแล้วสำหรับเจ้าตัว X-Max นะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นขวัญใจของหลายๆคนนะครับ Big Scooter นะครับ เครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี นะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะ อัปเดตราคาล่าสุดเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตัวบนตัวนี้เป็นเจ้าตัวแกรนตัว standard เหมือนกันนะทุกคนตัวนี้เป็นสีชมพูนะ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะ เป็นกุญแจแบบดอกเสียบนะ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย สองพันยี่สิบสาม นะครับสีชมพูนะคันนี้เป็นสีน้ำเงินแต่เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะสังเกตยังไงปี สองพันยี่สิบสอง เขาจะมีตัว Y Connect นะ สองพันยี่สิบสอง แต่ถ้าเป็น สองพันยี่สิบสาม เขาจะไม่มี Y Connect นะตัวนี้ หกหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับสำหรับสีน้ำเงินนะตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจริงๆแล้วเจ้าตัวปี สองพันยี่สิบสอง ตัวรองท็อปเขาจะมีสีน้ำเงินกับสีแดงเหมือนกันนะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพิ่มมาแค่สองสีนะแต่ในปี สองพันยี่สิบสาม จะไม่มีตัว Y Connect นะก็จะได้ราคาที่ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับตัวนี้ หกหมื่นหกพันห้าร้อย นะก็ต่างกันอยู่นะทุกคนใครที่ชื่นชอบนะก็สามารถเลือกได้นะครับรุ่นที่มี Y Connect กับไม่มี Y Connect นะครับสำหรับสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับส่วนทางนี้เป็นเจ้าตัว Aerox นะทุกคน Aerox นะ เจ็ดหมื่น นะทุกคน เจ็ดหมื่นหกพัน หรือเปล่าฉันไม่แน่ใจนะตัวนี้เป็นตัวรองนะสีเทาฟ้านะทุกคนล้อแม็กสีฟ้านะสวยงามมากเป็นน้องของเจ้าตัว N-Max นะทุกคนเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี Blue Core เหมือนกัน บี วี เอ เหมือนกันนะแต่ต่างกันที่รูปร่างหน้าตานะราคาก็ถูกกว่านะตัวนี้ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะถ้ากินไม่แน่ใจว่า เจ็ดหมื่น เท่าไหร่นะแต่อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะทุกคนสำหรับตัว Aerox นะครับ ตัวนี้ เป็น Yamaha Exciter ทุกคน Exciter มีเพียงรุ่นเดียวนะไม่มีตัวท็อปตัวรองนะตัวนี้ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะอัปเดตราคาณปัจจุบันนะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสิ้นปีนะครับ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับรับรถกลับบ้านได้เลยนะสำหรับ Exciter นะครับ ทางด้านนี้เป็นเจ้าตัว เอ็ม ที สิบห้า นะทุกคนเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี รถเกียร์รถคลัตช์รถสปอร์ตนะใครที่ชื่นชอบนะกระบอกโช้คสีทองหัวกลับนะสวยงามมากตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสน กับอีก สามพัน นะทุกคนราคาสดนะรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับสีน้ำเงินสีดำแล้วก็สีเขียวนะทุกคนสวยงามมากใครที่ชื่นชอบในสไตล์สปอร์ตนะเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี เหมือนกันกับตัว อาร์ สิบห้า เลยเป็นเครื่องตัวเดียวกันแต่ได้ราคาที่ถูกกว่าแล้วก็ทรงรถที่สปอร์ตสวยงามนะทุกคนใครที่ชื่นชอบจัดเลยนะครับสำหรับ เอ็ม ที สิบห้า หนึ่งแสน กับอีก สามพัน บาทนะครับ ใครที่ชอบความประหยัดอีกรุ่นหนึ่ง automatic ของทาง Yamaha ก็คือเจ้าตัว Fino นะทุกคน Fino นะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้า ซีซี Blue Core ธรรมดานะไม่ใช่ไฮบริดนะแล้วก็มีราคาที่ถูกนะทุกคน ห้าหมื่นห้าร้อย บาทรับรถกลับบ้านไปเลยนะทุกคนรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับสำหรับฟีโน่นะฟีโน่มีเพียงรุ่นเดียวสามสีนะจริงๆแล้วก็จะมีสีแดงอีกสีหนึ่งนะก็จะมีสีแดงสีเขียวสีดำนะครับราคาก็อยู่ที่ ห้าหมื่น กับอีกห้าร้อย บาทนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับราคานี้รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับส่วนทางนี้เป็นเจ้าตัว Fazzio นะทุกคนเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะช่างกิจเชียร์ให้ซื้อรุ่นนี้นะถ้าอยากได้เครื่องยนต์ Blue Core ไฮบริดแต่ราคาที่ถูกนะตัวนี้เป็น Fazzio น้องใหม่ล่าสุดนะสีปีที่สองของเขานะสำหรับสีเทาตัวนี้นะส่วนสีแดงกับสีเขียวตัวนั้นเป็นสีปีแรกของเขานะราคาอยู่ที่ ห้ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย นะทุกคนได้เครื่อง Blue Core นะได้เครื่อง Blue Core ไฮบริดนะแล้วก็ได้ระบบเบรกที่เป็น ยู บี เอส นะทุกคนแล้วก็ได้เป็นล้อแม็กนะเพิ่มมาอีกเพียงแค่ หกพัน บาทนะเมื่อเทียบกับฟีโน่เมื่อกี้นะทุกคนช่างเกียรติเชียร์ซื้อเจ้าตัวฟาซิโอนะอาจจะดีดูดีกว่าเจ้าตัวฟีโน่นะเพิ่มมาอีก หกพัน นะทุกคนได้เครื่องเป็น Blue Core ไฮบริดนะแล้วก็การออกแบบการดีไซน์ทรงแคปซูลนะดูดีพรีเมียมกว่าเป็นล้อแม็กอีกด้วยนะทุกคนถือว่าสวยงามนะอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีนะแต่ไม่อยากจ่ายในราคาที่แพงนะตัวนี้ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่านะครับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Blue Core Hybrid นะครับสำหรับตัว Fazzio นะ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับตัวรองนะสำหรับตัวรองท็อปของเจ้าตัว Fazzio นะครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นฟินตัวนี้ก็เป็นฟินตัวเดิมเนาะอ่าช่างกิจมีแนะนำคันหนึ่งสำหรับฟินตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวล้อซี่ลวดนะทุกคนราคา สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะเครื่องยนต์อะไรเหมือนกันทุกอย่างนะจะต่างกันตัวล้อเท่านั้นนะแต่ได้ราคาที่ถูกนะ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ตัวนี้รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับระบบสตาร์ทอะไรเหมือนกันทุกอย่างนะเครื่องยนต์เหมือนกันทุกอย่างสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะต่างกันมีแค่เจ้าตัวล้อซี่ลวดกับล้อแม็กนะทำให้มีราคาต่างกันอยู่ สองพัน บาทนะสำหรับใครที่อยากได้ประหยัดนะ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับรวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ส่วนคันนี้เป็นสุดยอด อาร์ สิบห้า เอ็ม แต่เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง นะสีพิเศษด้วยนะทุกคนครบรอบ หกสิบ ปีรายการ เวิลด์ จี พี สีขาวแดงนะครับตัวนี้ ช่างเกตต้องบอกว่าเป็นสุดยอดเป็นที่สุดของที่สุดของเจ้าตัว อาร์ สิบห้า เลยนะเทคโนโลยีทุกอย่างอยู่ในเจ้าตัวนี้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ตั้งแต่ อาร์ สิบห้า เกิดมาตัวนี้พรีเมียมสุดแล้วนะณปัจจุบันนะทุกคนระบบเบรก เอ บี เอส ระบบ Quick Shifter เปลี่ยนเกียร์ไม่ต้องกำคลัตช์แล้วก็มีเจ้าตัวหน้าจอที่ดีไซน์ถอดแบบมาจากตัว อาร์ วัน แล้วก็แผงคอถอดแบบมาจากเจ้าตัว วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน นะการดีไซน์การออกแบบสีเป็นสีพิเศษอีกมีเทคโนโลยี Y Connect อีกนะมี ตัว slipper clutch ต่างๆระบบวาล์วแปรผัน วี บี เอ ถือว่าอยู่ในนี้ครบทุกอย่างนะสำหรับใครที่ตามหาในรถ บิ๊กไบค์เล็กๆนะทุกคนช่างเกียรติแนะนำเลย อาร์ สิบห้า เอ็ม นะสีนี้สีพิเศษนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะรับรถไปเลยนะทุกคนล้อแม็กสีทองด้วยนะสีเขาเป็นสีขาวแดงนะสวยงามมากเนี่ยจะให้ดูล้อแม็กสีทองระบบเบรก เอ บี เอส อีกนะทุกอย่างอยู่ในนี้ทั้งหมดนะจะมีบางคนที่ชอบตินะเทคโนโลยีหลายๆอย่างกลับมองไม่เห็นนะกับติอยู่อย่างเดียวติไฟเลี้ยวว่าเป็นหลอดไส้ช่างเกียรติก็งงนะว่าเฮ้ยหลอดไส้กับหลอดไอ้ แอล อี ดี เนี่ยมันมันใช้งานเพียงแค่ไฟเลี้ยวมันไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะทุกคนเทคโนโลยีของเขามีตั้งเยอะแยะมากมายกลับไม่ไม่มองเห็น <laughs> กลับมาตินิดเดียวว่ามันเป็นหลอดไส้โอ้ อันนี้ความคิดของเรามันก็แตกต่างกันนะครับสำหรับ อาร์ สิบห้า เอ็ม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ส่วน ที ที เอ็กซ์ มี เพื่อนๆหลายๆคนทักมาสอบถามช่างกิจว่า ที ที เอส ยังอยู่ไหมยังอยู่นะทุกคนยังอยู่คันนี้เป็นสีขาวเป็นรถใหม่นะทุกคนสามคันนี้เป็นรถใหม่นะใครที่ติดตามช่างกิจตั้งแต่แรกๆนะจะรู้ว่าช่างกิจเคยทำคลิปให้ดูทั้งหมดแล้วนะแล้วก็คันนี้ก็ยังอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นยังถึงตอนนี้นะก็ยังอยู่นะก็ยังไม่ได้ไปไหนยังไม่มีเจ้าของนะตามหาเจ้าของนะใครที่สนใจนะ ที ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบห้า มีโอ แล้วก็มีคันนี้ Nouvo Elegant หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะทุกคนทั้งสามคันนี้เป็นรถที่เลิกผลิตไปแล้วนะแต่อะไหล่ยังมีนะไม่ต้องกลัวว่าไม่มีอะไหล่นะแต่เป็นรถที่เลิกผลิตไปแล้วเป็นรถมือหนึ่งนะครับอายุจอดของเขาเนี่ยสิบสาม ปีนะทุกคนจอดนิ่งๆเนี่ยสิบสาม ปีนะเป็นรถใหม่นะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะใครที่สนใจนะสามารถสอบถามช่างกิจได้นะ Nouvo Elegant หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะหนึ่งร้อยสามสิบห้า มือแรกนะครับมีโอหนึ่งร้อยสิบห้าแล้วก็มีเจ้าตัว ที ที เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบห้า นะนี่เป็นรถใหม่นะครับสนใจทักได้เลยนะสำหรับรถเก่าเก็บนะรถใหม่เก่าเก็บนะฮะอ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตราคาปัจจุบันล่าสุดนะเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จะมีประมาณนี้นะโปรโมชั่นตอนนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่นะเดือนหน้าอาจจะเยอะนะทุกคนเพราะว่าจะสิ้นปีแล้วนะต้องให้ทุกคนคอยติดตามนะว่าจะมีโปรโมชั่นอะไรออกมาบ้างนะสำหรับ เจ้าตัวยามาฮ่านะทุกคนส่วน ในความเคลื่อนไหวสำหรับปีนี้ช่างกิจคิดว่าทางยามาฮ่าคงไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรแล้วนะก็ต้องรอดูปีหน้าว่าทางยามาฮ่าจะมีการปรับเปลี่ยนในรุ่นไหนบ้างปรับเปลี่ยนในโฉมไหนบ้างนะแล้วก็จะมีอะไรออกมาเซอร์ไพรส์พวกเรานะต้องคอยติดตามดูนะครับเดี๋ยวช่างกิจจะมาอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆนะครับสำหรับในเรื่องของยานยนต์ยามาฮ่านะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับหรืออยากให้ช่างกิจทำการจัดส่งให้สามารถแอดไลน์สอบถามวิธีการซื้อขายเพิ่มเติมได้นะช่างกิจมีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะราคาเงินสดราคาตามที่ช่างกิจแจ้งไปเลยนะสามารถซื้อในราคานี้ได้เลยนะทุกคนไม่มีจัดเกินไม่มีบวกเพิ่มอะไรทั้งสิ้นนะสำหรับราคารถปัจจุบันของทางยามาฮ่ากิจเจริญไทยอุบลนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ